รถสาธารณะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมหมายถึงรถส่วนบุคคลที่คุณใช้อยู่เนี่ย มันก็เกิดการสะสมของเชื้อโรค ท่านผู้ชมคาดไม่ถึงหรอกครับว่ามันคือสิ่งที่ รวบรวมเชื้อโรคไว้เลย สวัสดีครับ อ้น พี พี เค ครับ สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ ทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าใน อี พี นี้คือ สี่ เรื่องหลักๆนะครับ คือ สี่ อุปกรณ์หลักๆในรถยนต์ ที่ท่านผู้ชมคาดไม่ถึงหรอกครับว่ามันคือสิ่งที่ รวบรวมเชื้อโรคไว้เลยนะครับ เวลาคุณขึ้นรถเนี่ยคุณต้องรีบเคลียร์รีบทำความสะอาดซะ รถสาธารณะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมหมายถึงรถส่วนบุคคลที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันก็เกิดการสะสมของเชื้อโรคนะครับผม ข้อที่หนึ่ง กุญแจรถยนต์ กุญแจของคุณเนี่ย โคตรสกปรกเลยจะบอกให้ จับทุกวันจับทุกวันมีเชื้อแบคทีเรียมีแต่อะไรไม่รู้สัมผัส คุณต้องทำความสะอาดนะหมั่นทำความสะอาดนะครับอาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือว่าอาทิตย์ละสองครั้งก็ได้ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าคุณทำอย่างนี้เสร็จแล้วคุณก็ไม่ได้สังเกตหรอกครับ คุณมานั่งไขเหงื่อเหงื่อคุณติดในกุญแจรถ นะครับ ทำความสะอาดนะครับผม ข้อที่สอง มือเปิดประตูสี่บานเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะเราไม่รู้หรอกครับ เราไปไหนมาไหนมั่ง มือมือเราบางทีไปสกปรกมาขนาดไหนมั่งรถติดเนี่ยบางทีมันโอ้โหฝุ่นควันอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวแม้กระทั่งฝนตกมั่ง มีละอองน้ำมีหมอกมีควัน แบคทีเรียเกิดขึ้นในมือจับเนี่ยง่ายมากเลยสามารถทำให้เราติดเชื้อแบคทีเรีย ทำให้เราเจ็บคอ สังเกตนะฮะอยู่ๆเจ็บคอมาโดยไม่รู้สึกตัวว่าเกิดขึ้นอะไรวะเจ็บคอเกิดการใช้ของเนี่ยแหละครับใช้ลงใช้รถใช้อะไรของเราเนี่ยแหละ นะครับมือเปิดประตูเนี่ยพยายามเช็ดล้างบ่อยๆครับ ข้อที่สามพวงมาลัย โอ้โหพวงมาลัยนี่โคตรตัวจุดแบบแหล่งเชื้อโรคเลยครับคุณขับคุณขับเนี่ยมือคุณเนี่ย โอ้ยทั้งวันและที่สำคัญคืออะไรคุณสังเกตพวงมาลัยนะครับมันไม่ใช่เป็นพวงมาลัยเนี่ยหนังเนี่ยเวลาหุ้มเนี่ยมันไม่ใช่หนังเอาหนังเรียบๆมาหุ้มให้คุณนะหนังเนี่ยมันหนังแท้มันจะมีแบบมันมี texture ของมันนะนะ เชื้อโรคมันจะอยู่ในลายเส้นเนี่ยเหมือนเหมือนลายมืออย่างเงี้ย หนังคนเรามันต้องมีลายมือถูกไหมบางทีเนี่ยเป็นคราบดำเลยนะฮะ สกปรกมากรถมือสองบางคันเนี่ยนะซื้อเข้ามาเนี่ยนะ ต้องหูผม repairing นี่นะแบบ ดำแบบมือจับเนี่ยพวงมาลัยนี่ดำปีเลยนะบางคนนี่แบบไอตัวพวงมาลัยเนี่ยลอกเลยนะ คือบี้บี้บี้จับแบบบางคนเขามีวิธีการขับขี่ที่มันแบบแตกต่างกันไปไงมันก็เป็นแหล่งรวมเชื้อโรคบางทีไอจามอะไรมันก็อยู่ในพวงมาลัยนะครับผม ทำความสะอาดบ่อยๆครับผมตรงนี้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือหัวเกียร์ หัวเกียร์เนี่ยนะ บางครั้งเนี่ยจับบ่อยๆเนี่ยเหงื่อการอะไรต่ออะไรแล้วจับหัวเกียร์เสร็จไปจับไอตัวคอนโซลแอร์เปิดองค์เปิดแอร์ต่ออีกโอ้ นั่นนะครับทำความสะอาดเยอะๆนะครับผม มีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็ดูแลทำความสะอาดกันนะครับอย่าปล่อยให้รถของคุณเนี่ยมีเกิดความหมักหมมของเชื้อแบคทีเรีย ความมุมของเชื้อโรคนะครับไม่ทำให้คุณเองสุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะครับ ห่วงใยนะครับผมในการขับขี่ทุกท่านครับผม รักสุขภาพนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับรถมือสอง AONPYK นะครับผมขอบคุณมากครับ